เหน็ดระบาย เรื่องเหน็ด ๆ เสร็จทุกราย
สวัสดีค่ะ ได้เวลาของเหน็ดระบาย เรื่องเหน็ด ๆ เสร็จทุกราย by น้ำอุไร ไชยเสนค่ะ รายการที่รวมเรื่องราวเหน็ด ๆ ของเชียงใหม่ทั้งเหน็ดเล็ก เหน็ดใหญ่ และวิธีผ่อนคลายความเหน็ด อย่าปล่อยให้เรื่องเหน็ด ๆ อยู่กับคุณนาน ๆ มาระบายด้วยกันทางเชียงใหม่เน็ตค่ะ ครบถ้วนครบรสเช่นเคย ทั้งเหน็ดระบาย ณ เจียงใหม่ที่วันนี้จะเป็นการระบายเรื่องดีๆ เด็ดๆ ของประเพณี 12 เป็งล้านนา กิจกรรมสำคัญทางศาสนาที่เขาว่าเป็นฮาโลวีนล้านนาเลยล่ะค่ะ ปัญหาปวดแปดอย่าแซ่ต้องระบาย ว่าด้วยปัญหาป้าข้างบ้าน ปัญหาปวดแปดอยากรู้เรื่องชาวบ้านทำไมกัน และเหน็ด relax เรื่องเหน็ด ๆ ไม่จำเป็นต้องอยู่กับคุณนาน ๆ วันนี้จัดการความเหน็ดให้คุณได้ผ่อนคลาย ด้วยชาผักเชียงดา เอาใจสายรักสุขภาพกันค่ะ ว่าแล้วเราก็ไประบายกันเลยค่ะ
เหน็ดระบาย เรื่องเหน็ด ๆ เสร็จทุกราย ช่วงเหน็ดระบาย ณ เจียงใหม่
เหน็ดระบาย ณ เจียงใหม่วันนี้มาระบายเรื่องเด็ดๆ ของชาวล้านนา ว่าด้วยเรื่องของประเพณีท้องถิ่นเหนือ ประเพณี 12 เป็งล้านนาค่ะ ประเพณี 12 เป็งล้านนา หรือเป็นวันปล่อยผี หรือวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 หรือคนล้านนาเรียกว่าเดือน 12 เป็งค่ะ ก็นับเป็นเดือนสุดท้ายของการนับเดือนตามปฏิทินล้านนานั่นเอง ตามตำนานของประเพณี 12 เป็ง มีการเล่าว่า ครั้งเมื่อพุทธกาลยังมีพระมหาเถระรูปหนึ่งนามว่า พระมหาโมคคัลลานะ ได้เสด็จเดินทางไปยังนรกในเดือน 12 เป็ง เมื่อเสด็จไปยังนรกแล้วเกิดปาฏิหาริย์ ไฟนรกเกิดดับลง ยมพบาลท่านทรงเล็งเห็นก็ทรงตรัสถามว่าต้องการอะไรหรือท่าน พระมหาโมคคัลลานะจึงบอกว่าวันเนี้ยเป็นวันไฟนรกดับ สมควรให้เปรตสัมภเวสีผีนรกทั้งหลาย ได้ไปรับของกินของตานในวันนั้น ท่านยมพบาลจึงสั่งให้สุวรรณปล่อยผีเปรตทั้งหลายไปหาญาติพี่น้องวงศ์วานที่โลกมนุษย์ คนเมืองเหนือจึงถือเอาวัน 12 เป็ง เป็นวันปล่อยผีกลับบ้าน ชาวบ้านก็เตรียมข้าว น้ำ โภชนาอาหาร เสื้อผ้า ไปทานที่วัดในวัน 12 เป็ง ซึ่งตามความเชื่อของชาวไทยพุทธ ก็เชื่อว่าในปลายเดือน 12 ตามปฏิทินล้านนาจะตรงกับเดือนก่อนออกพรรษา 1 เดือนของทุกปี ถือว่าเป็นวันพญายมราชหรือท่านยมทูต เปิดประตูนรกหรือประตูผี เพื่อที่จะปล่อยผีปล่อยเปรต ดังนั้นบรรพบุรุษปู่ย่าตายาย หรือญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว รวมทั้งคนที่มีบาปทั้งหลายที่เรียกว่าเปรต จะถูกพญายมปล่อยตัวจากนรก เพื่อให้ขึ้นมายังโลกมนุษย์พบปะญาติพี่น้อง ออกมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่ทางญาติมาทำบุญอุทิศไปให้ ซึ่งถือว่าเป็นประเพณีของชาวบ้านภาคเหนือ ที่ได้มีการสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณกาลจนถึงปัจจุบันค่ะ ถือเป็นวันปล่อยผีประเพณี 12 เป็ง ประเพณีอุทิศหาผู้ตาย 12 เป็งล้านนา ในวันนี้ชาวล้านนาพากันเข้าวัดทำบุญ เพื่อที่จะนำข้าวปลาอาหารจตุปัจจัยและอื่นๆ ไปทำถวายพระเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับพ่อ แม่บรรพบุรุษ หรือญาติมิตรที่ได้ล่วงลับไปแล้ว ให้มารับเอาสิ่งของที่ทำบุญให้ สำหรับการอุทิศหาผู้ตายของล้านนาไทย สัมภเวสีต่างๆเนี่ยก็เรียกว่าบุพเปรตพลี ตามความเชื่อแบบล้านนาค่ะ ซึ่งคนเฒ่าบะเก่าก็ว่าไว้ว่าลูกหลานคนใดบะตานหา ผีตายเก่าเน่าเมิน ก็คือผีบรรพบุรุษ วงศาคณาญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ในวัน 12 เป็ง ผีจะแจ่งหัว เมื่อบ่ได้กินของกินของตานเหมือนผีตนอื่น ทั้งนี้คนล้านนาก็นิยมทำบุญโดยการนิมนต์พระมาแสดงพระธรรมเทศนาแบบคัมภีร์ธรรมะ ก็อย่างเช่น เรื่องมาลัยโผดโลก นิพพานสูตร อานิสงส์ทานหาผู้ตาย อภิธรรม7คัมภีร์ เจ้ากรรมนายเวรค่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่าตามความเชื่อล้านนานั้น ก็เพื่อให้ดวงวิญญาณเหล่านั้นได้หลุดพ้นจากบ่วงกรรมและความทุกข์ ก็จึงได้มีการตานธรรมหรือว่าเทศไปให้กับผู้ที่ล่วงลับ โดยเชื่อว่าอานิสงส์แห่งการฟังเทศนั้น จะได้กล่อมกล่าวจิตใจของเปรต และก็ช่วยให้หลุดพ้นจากความทุกข์ได้ค่ะ ประเพณีที่ชาวล้านนาถือเอาวัน 12 เป็ง วันปล่อยผีปล่อยเปรตนี้ก็จะตรงกับภาคใต้ ที่เรียกว่าประเพณีเดือน 10 ชิงเปรต ทางภาคอีสานก็คือประเพณีบุญข้าวประดับดินค่ะ เป็นประเพณีที่ต่างกันด้วยวิธีการทำตามจารีตประเพณีที่เคยทำมาในท้องถิ่นของตน ซึ่งประเพณีนี้โดยทั่วไปก็จะเรียกกันว่าประเพณีศาสตร์ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องเด็ดๆที่เหน็ดระบายณเจียงใหม่นำมาระบายเรื่องดีๆเด็ดๆของประเพณี 12 เป็งล้านนา ประเพณีในการทำบุญอุทิศให้กับญาติพี่น้องผู้ล่วงลับไปแล้วค่ะ มาให้คุณผู้ฟังได้รู้จักกันนะคะ อย่าลืมไประบายบอกเล่าต่อกับคนใกล้เคียงนะคะ ศิลปะวัฒนธรรมของล้านนาจะได้สานต่อด้วยการบอกเล่าสู่กันฟังค่ะ
ช่วงเหน็ดระบายณเจียงใหม่ เหน็ดระบาย เรื่องเหน็ด ๆ เสร็จทุกราย ช่วงปัญหาปวดแปด อย่าแซดต้องระบาย
ปัญหาปวดแปดอย่าแซดต้องระบาย เรื่องราวของปัญหาของผู้คนที่อาจจะเป็นเพียงแค่ปัญหาเล็กกระจิตริดของคนหนึ่ง แต่สำหรับอีกคนหนึ่งอาจจะเป็นปัญหาระดับชาติของชีวิตเขา ปัญหาปวดแปดแซดเรื่องอะไร รับฟังทุกปัญหาว่ามาเถอะค่ะ วันนี้ปัญหาปวดแปดนำเรื่องราวของปัญหาป้าข้างบ้านมาระบายกันค่ะ ป้าข้างบ้านคำนี้มักจะเจอบ่อยทั้งกับตัวเอง แล้วก็คุณผู้ฟังหลายคนคงจะได้เจอในโลกโซเชียลนะคะ ซึ่งก็มักจะมีคนนิยามให้ต่างๆนานาทั้งด้านดีและก็ด้านไม่ดี ซึ่งหลายคนมักจะคิดถึงด้านไม่ดีมาก่อนเป็นอันดับแรก ณ วันนี้ปัญหาปวดแปดลองหยิบยกมาบางปัญหาพร้อมกับวิธีรับมือค่ะ ปัญหาปวดแปดป้าข้างบ้านปัญหาแรกก็คือเป็นมนุษย์ป้าช่างซักถาม ถามจริงถามจังถามมากถามมายถามทุกเรื่องในชีวิตทั้งๆที่เราก็ไม่เคยไปถามเรื่องของป้าข้างบ้านนะคะ อันนี้สอบวันไหน ผลออกหรือยัง สอบติดหรือยัง แล้วก็อีกต่างๆนานาค่ะ ซึ่งคุณผู้ฟังหลายคนอาจจะรู้สึกสงสัยว่าเอ๊ะเราถามไปเพื่อถามเพื่ออะไรนะคะ ไม่รู้ว่าเอ๊ะคำถามเหล่านั้นเนี่ยถ้าได้คำตอบไปแล้วเนี่ย ป้าช่างถามป้าข้างบ้านเนี่ยจะได้ประโยชน์อะไร แต่นี้เรามาดูสิคะว่าเอ๊ะถ้ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้ววิธีการรับมือเนี่ยนะคะ แล้วเราจะทำอย่างไร เขาบอกว่าถ้าคุณผู้ฟังเป็นมนุษย์โลกสวย เป็นมนุษย์ที่ มองในมุมบวกนะคะ เชิงบวก ก็สามารถตอบป้าไปได้ค่ะ ถือว่าเป็นการให้ความรู้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่า อาจจะ ไม่ได้มองโลกในแง่ดีสักเท่าไหร่ หรือว่าโลกไม่สวยสักเท่าไหร่ หรือว่าโลกไม่สวยสักเท่าไหร่อย่างที่เราว่ากันเนี่ยนะคะ ก็อาจจะชิงตอบกลับไปแบบแกล้งๆก่อนค่ะ อย่างเช่นเดี๋ยวก่อนค่ะป้า หนูก็ได้แอบได้ยินมาเหมือนกัน อาจจะมีการแอบเมาส์เรื่องป้าบ้างเล็กๆน้อยๆพอสุภาพนะคะ เช่นลูกป้าแอบหนีเที่ยวโดดเรียนนะคะ โดนเชิญผู้ปกครองเขาบอกป้าหรือยังนะคะ เท่านั้นแหละค่ะ อาจจะทำให้ทำไมคะ พอเวลาจะถูกซักถูกถามแทน ก็อาจจะรีบหาทางกลับบ้านไปอย่างเร็วแทนได้ค่ะ ก็เป็นวิธีการรับมือ หรือว่าปัญหาป้าข้างบ้าน ปัญหาปวดแปด หลายคนอาจจะเคยเจอก็คือเป็นมนุษย์ป้าจอมดูถูก ซึ่งเขาบอกว่าป้าข้างบ้านในลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นกลุ่มที่ทำให้เรารู้สึกแย่ได้มากที่สุดกลุ่มหนึ่งเลยล่ะค่ะ คอยดูถูกหรือว่าคอยกดเรา ให้รู้สึกแย่ๆนะคะ ซึ่งมันก็เป็นลักษณะที่อาจจะ สงสัยนะคะ ถ้ารู้ว่าเราสอบไม่ติดเนี่ย โอ้ สอบไม่ติดอีกแล้วเหรอนะคะ ไม่เป็นไร มออื่นเนี่ยก็มีอีกเยอะแยะที่จะไปเข้าเรียนนะคะ แต่จริงๆแล้วด้วยน้ำเสียงเนี่ย บางทีเราก็รู้สึกได้ว่า เอ๊ะ มันไม่ได้จริงใจสักเท่าไหร่ มันเป็นการดูถูก หรือว่ามันเป็นการ รู้สึก เขาเรียกว่าสะใจก็อาจจะได้เนาะ สะใจที่ เราไม่ได้ประสบความสำเร็จ คือคอยที่จะดูถูกดูแคลนได้ แล้วก็อาจจะเป็นอีกหลายๆเรื่องเหมือนห่วงใย แต่ว่าทำร้ายจิตใจกันสุดๆเลย วิธีการรับมือเนี่ยนะคะ คนที่คอยดูถูกเรา จะแพ้ภัยตัวเองเมื่อเราทำสำเร็จค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงระหว่างที่เรายังไม่สำเร็จเนี่ยก็ต้องเชิดหน้าเข้าไว้ ยิ้มเข้าไว้ เอาแรงที่โดนดูถูกเนี่ยแหละค่ะ เป็นแรงผลักตัวเอง แล้วก็ไปให้ไกลกว่าที่เขาดูถูกเรา อย่าให้ดูถูกเรานะคะ ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คนค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ บางทีอาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องเรียนนะคะ บางทีอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานก็เหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงาน ก็ ดูถูกได้ทุกอย่าง ถ้าเกิดว่าเขาอยากจะดูถูกเรา แต่ถ้าเกิดว่าเรารับมือด้วยทำให้รู้สึกว่างานที่เราทำมันเป็นงานที่มีความสุขนะคะ ก็เชื่อว่าจะเป็นวิธีการรับมือได้อีกวิธีหนึ่งละค่ะ อีก ปัญหาหนึ่งนะคะของป้าข้างบ้านก็คือป้าเปรียบเทียบ เขาบอกว่าเป็นมนุษย์ป้าเปรียบเทียบนะคะ ลูกป้านะ หลานป้านะ คนข้างบ้านบ้านนู้นนะ คนนู้นนะ คนนี้นะ เขาเป็นแบบนี้แบบนั้น เขาดีอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น มักจะเป็นจุดเริ่มต้นของบทสนทนานะคะ จากป้าข้างบ้านที่สารพัดจะยกตัวอย่างมาเปรียบเทียบให้เราเห็นยกยอตัวเอง ชมลูกตัวเอง หรือว่าชมคนนู้นคนนี้แต่ไม่ได้ชมเราเนี่ยค่ะ วิธีการรับมือเนี่ยนะคะ ถ้าหากว่าคุณผู้ฟังไม่อยากฟัง การตอบกลับด้วยการทำท่าไม่ว่าง รีบไปที่อื่น ก็คงจะเป็นทางหนีที่ดีได้อยู่ค่ะแต่เชื่อเถอะไม่มีใครหนีได้ตลอดจริงไหมคะ ดังนั้นก็คงต้องยิ้มแย้มรับไปจนกว่าจะหาโอกาสสบเหมาะเข้าบ้านได้ล่ะค่ะ ปัญหาปวดแปดของป้าข้างบ้านต่อมาก็คือ เป็นมนุษย์ป้าเป่าประกาศ เรื่องที่เราอยากรู้แค่คนในครอบครัว พอป้ารู้เท่านั้นแหละ รู้ไป3บ้าน8บ้าน บางเรื่องเนี่ยเรายังไม่ทันจะมั่นใจเลยเช่นเราอาจจะกำลังเปลี่ยนงานใหม่นะคะ กำลังจะสอบนะคะ กำลังรออยู่ค่ะ รอลุ้นอยู่ ยังไม่อยากจะบอกใคร แต่พอป้ารู้เท่านั้นแหละค่ะ โอ้ย เอาไปบอกนะคะ ตั้งแต่ต้นซอยยันท้ายซอย เจอแบบนี้เชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายๆคนก็อาจจะแบบไม่ไหว นะคะ เครียดตามไปด้วยได้ วิธีการรับมือเนี่ย เขาบอกว่า ถ้าเจอแบบนี้นะคะ ถ้าไม่หนีให้ห่างเนี่ยก็ต้องปะทะกันซะหน่อยแหละ ถ้าคุณผู้ฟังทำได้นะคะ อาจจะใช้วิธีแซวเบาๆ เนียนๆขำๆไปว่า เอผมหนูหรือดิฉันยังไม่ทันได้บอกใครเลย ป้านี่ก็มาไวกว่า 4G อีกเนาะ บางคนสามารถทำได้นะคะ ด้วยวิธีการขำๆ ก็อยู่ที่ความพร้อมของคุณผู้ฟังแต่ละคนละค่ะ ในการที่จะโต้กลับนะคะ สำหรับตัวดิฉันเองเคยเจอไหม เคยค่ะ สำหรับป้าข้างบ้านชอบเป่าประกาศ ก็ได้แต่ยิ้มแล้วก็หาวิธีปลีกตัวค่ะ เช่น บอกว่าต้มน้ำทิ้งไว้ตั้งกระทะค้างไว้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือว่าบางทีก็คอยดูดีๆว่าหากวันนี้เราจะต้องไปยืนแถวๆรั้วบ้านไปทำกิจกรรมแถวๆรั้วบ้านนะคะ ต้องดูให้ดี ไม่เช่นนั้นเนี่ยอาจจะต้องยืนเจรจาที่รั้วบ้านนานเป็นครึ่งชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ปัญหาปวดแปดในวันนี้นะคะ เชื่อว่าหลายคนคงจะเคยพบเจอนะคะ มาระบายกันดีกว่าค่ะ จะได้ไม่ปวดหัวปวดแปดค่ะ
ช่วงปัญหาปวดแปด อย่าแซดต้องระบาย เหน็ดระบาย เรื่องเหน็ด ๆ เสร็จทุกราย ช่วงเหน็ด relax
เหน็ด relax ผ่อนคลายความเครียด ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ไม่ให้อยู่กับคุณนานๆ ด้วยการจัดการความเหน็ดกันค่ะ วันนี้เรา relax กันด้วยการดื่มชาดีกว่าค่ะ ฝนตกบ่อยอากาศเย็น การดื่มชาร้อนๆคงจะช่วยได้นะคะ นั่นก็คือชาผักเชียงดาค่ะ เอาใจสายสุขภาพเลยนะคะ ผักเชียงดาเนี่ยเป็นพืชที่พบได้ในบริเวณภาคเหนือนะคะ เป็นผักพื้นบ้านที่คนเหนือนิยมปลูกไว้หน้าบ้านค่ะ นำยอดไปประกอบอาหารนะคะ เมนูจากผักเชียงดาก็เช่น การเอาใบอ่อนยอดแล้วก็ดอกของผักเชียงดาไปลวกจิ้มน้ำพริกค่ะ หรือว่าใส่ในตำมะม่วง หรือจะนำผักเชียงดามาใส่แกงปลาแห้ง แกงแค ผัดน้ำมันหอย หรือเมนูผักเชียงดาผัดใส่ไข่ ก็อร่อยทุกเมนูเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมนูผักเชียงดาใส่แกงปลาแห้ง เดี๋ยวนี้เขามีแบบแปรรูปสำเร็จรูปนะคะ ให้คนเหนือที่ไปอยู่ยังภาคอื่นๆ หรือว่าคนภาคอื่นๆได้เอาไปทำเป็นเมนูอาหารได้ลิ้มลองนะคะ รสของ เมนูอาหารเหนือแล้วด้วยล่ะค่ะ ผักเชียงดาเนี่ยมีชื่อให้เรียกหลายอย่างเลยนะคะ ผักเสี้ยงดา เส้งดา เจียงดา ผักกูด ผักม้วนไก่ หรือว่าผักเซ็งค่ะ ภาคกลางเนี่ยเขาก็จะเรียกกันว่าผักจินดาค่ะ ถ้าแปลจากภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะ ผักเชียงดา แปลว่าผู้ฆ่าน้ำตาลค่ะ เขาก็เลยเรียกกันว่าผักฆ่าน้ำตาล เพราะว่าในผักเชียงดามีสารสำคัญที่มีฤทธิ์ยับยั้งการขนส่งน้ำตาล แล้วก็ชะลอการดูดซึมน้ำตาลในลำไส้เล็กนั่นเองค่ะ แล้ว เรื่องของผักเชียงดาจะมาเป็นเหน็ด relax ได้อย่างไร ก็เพราะว่านอกจากทำอาหารแล้ว เขาก็ยังมีการแปรรูปนะคะ ก็คือใบผักเชียงดาเนี่ยแหละค่ะ เขามีการแปรรูปเป็นใบผักเชียงดาอบแห้ง ใช้เป็นวัตถุดิบในการทำผลิตภัณฑ์จากผักเชียงดาอื่นๆก็ได้ หรือว่าใบผักเชียงดาอบแห้ง ก็คือการแปรรูปไปเป็นชาผักเชียงดานั่นเองค่ะ นำไปแช่เป็นน้ำชาสำหรับดื่ม ซึ่งกระบวนการอบแห้งใบผักเชียงดา เพื่อทำเป็นใบชาเพื่อแช่ดื่มเนี่ยนะคะ เขาก็มีกระบวนการที่รักษาสารต้านอนุมูลอิสระให้ใกล้เคียงกับผักสดด้วยล่ะค่ะ ซึ่งชาผักเชียงดาเนี่ยนะคะ เป็นชาสมุนไพรที่ได้รับฉายาว่าผู้พิฆาตน้ำตาลค่ะ มีคุณสมบัติเด่นๆก็คือเรื่องของการลดระดับน้ำตาล แล้วก็ควบคุมความดันในเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพ เขามีการวิจัยออกมาด้วยนะคะ ซึ่งผลดี มากๆกับผู้ป่วยเบาหวานนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าความลับก็คือในผักเชียงดาเนี่ยมีสารที่มีลักษณะโครงสร้างโมเลกุลเหมือนน้ำตาลกลูโคสนั่นเอง ก็เลยเข้าไปจับกับตัวรับที่ลำไส้แทนโมเลกุลของกลูโคส แล้วก็ช่วยสกัดกั้นน้ำตาลตัวจริงที่เข้าสู่ร่างกายได้ค่ะ ก็ต้องถือว่าเป็นสมุนไพรพื้นบ้านที่มีคุณประโยชน์มากเลยนะคะ คุณผู้ฟังท่านใดที่ชอบผ่อนคลายด้วยการดื่มชา ก็ลองให้ชาผักเชียงดาเป็นตัวเลือกเพิ่มนะคะ ผ่อนคลายแล้วก็ดูแลเรื่องสุขภาพด้วยค่ะ สายรักสุขภาพไม่ควรพลาดนะคะ และนี่ก็คือเหน็ด relax พักเหนื่อยด้วยชาผักเชียงดา ผู้พิฆาตน้ำตาลค่ะ
ช่วง เหน็ด relax เหน็ดระบาย เรื่องเหน็ด ๆ เสร็จทุกราย
ครบถ้วนทุกความเหน็ดกับเหน็ดระบาย เรื่องเหน็ด ๆ เสร็จทุกราย by น้ำอุไร ไชยเสนแล้วค่ะ ทั้งเหน็ดระบาย ณ เจียงใหม่ ระบายเรื่องเด็ดๆ ของประเพณี 12 เป็งล้านนา ปัญหาปวดแปดอย่า sad ต้องระบาย ปัญหาละเหี่ยใจของป้าข้างบ้านนานาชนิด แล้วก็เหน็ด relax คลายเหน็ดด้วยการพาคุณผู้ฟังชิลกับการดื่มชาเพื่อสุขภาพ ชาผักเชียงดาค่ะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะ น้ำอุไร ไชยเสน เหน็ดระบายเรื่องเหน็ด ๆ เสร็จทุกราย ลาคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ
เหน็ดระบาย เรื่องเหน็ด ๆ เสร็จทุกราย